ไหมคะ โอเคไปเลยนะ
ค่ะ
โอเคค่ะพี่อ้ำค่ะวันนี้สวยออร่ามาเลยค่ะด้วยชาเม่คอลลาเจนพลัส
ใช่ค่ะ เพราะเราดื่มเป็นประจำทุก ทุก ทุกวันน่ะนะคะ อย่างที่ทุกคนเคยเห็นในไอจีใช่ไหมว่าอ้ำอะชอบเอามาทานแล้วก็เอามาปั่นกับน้ำผักผลไม้ของอ้ำเองค่ะ
เห็นว่าเพิ่ม
อย่าลืมนะคะ ชาเม่นะคะ
เห็นว่าเพิ่มสูตรใหม่มาสามสูตรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ กับก็เพิ่งทดลองทานเหมือนกันตอนนี้ค่ะ ทานมาได้ประมาณห้าวันแล้วค่ะ
นี่ถือว่าเป็นเคล็ดลับความสวยของเราด้วยเนาะแม่เพียบเนาะ
คือเป็นคนต้องดูแลตัวเองอยู่แล้วอะ ก็เหมือนที่ทุกคนรู้เนาะ
ค่ะ
ผู้หญิงทุกคนนะคะดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้พูดถึงหนังโฆษณาหน่อยแปลกใหม่กว่าเดิมอีก
มาสายฮามาสาย
สนุกไหม
สนุกดิ
ฮาเลยวัน
พี่อ้ำเปลี่ยนไป
ใช่ สนุกดีอ้ำก็ชอบค่ะ เพราะของตัวที่แล้วที่เป็นซอมบี้อ้ำก็ชอบมาก ตัวนี้มาเป็นโจรสาวเออก็ชอบอย่างเงี้ย เราอยู่ในห้องทดลองใช่ไหม ถ้าได้ดูแล้วคงเออสนุกดีขำดีอะค่ะ
แสดงว่าตอนถ่ายทำก็สนุกมาก
ใช่เราก็เล่นน้อยๆ คือไม่อยากเล่นเยอะเพราะอ้าวเขาจ้างเรามาเขาแบบนึกว่าจะทำให้สวยๆไง อ๋อ คือแบบต้องให้ตลกมีมุกตลกนิดนึงเงี้ย
อย่างตอนอาจจะ storyboard กดดันมาเพราะว่าอันที่แล้วก็ทำไว้ได้ดีมากซอมบี้ พอตอนนี้ก็แบบ
ก็คิดว่าผู้กำกับเก่ง ช่วยเราได้ค่ะ
อืมอ่ะ
เห็นบอกว่าขาดตลาดด้วยตอนนี้
ค่ะ
ของขาดตลาดแล้ว ก็เดี๋ยวไปหาซื้อกันได้
ค่ะ ก็ต้องรอมา ก็คงมาแล้วนะคะ ฝั่งนี้ค่ะ
เนอะอ่ะ
อ่ะ
ละครค่ะ
อ่ะ feedback เป็นยังไงบ้างคะจากศัตรู
อาจากอะไรนะพี่อา
คนชอบมาก อ้ำก็ชอบค่ะ
เออ
ว่าเขียนบทได้แบบ คุณคนเขียนบทเนี่ยคุณแบบ สุดจริงๆค่ะ
คือเราดูเองก็ฟินเองว่างั้นเถอะ
ฟินเองโมโหเองด้วย โอ้โหทำไมแบบไม่ฉลาดเลยโสภิตาอะไรอย่างเงี้ย
เออสัปดาห์นี้จะโดนจับโดนอะไรอีกแล้วด้วย
ใช่ค่ะ ใช่
โดนจับตลอดเลย
ใช่ ถึงไหนแล้วเนี่ยคือจำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้อะ
อ๋อ เออ แต่กระแสจากแฟนๆก็แบบว่าส่งตรงมาถึงเราตลอดเลย
ดีมากดีมากค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นไง happy เลยใช่ไหมคะ
แฮปปี้มากค่ะ
อืม
เห็นล่าสุดเขาไปเมนว่าอยากเล่นละครอีกแล้ว
ใช่ กำลังคิดเลยว่าตอนเนี้ยอยากเล่นสัก เดือนนี้เลย
นี่
ก็จะบอกพี่เอ พี่เอ ฉันจะทำงานตอนนี้ฉันขยันมากเลย ฉันอยากทำงานตอนนี้
เออ
แต่อีกสองเดือนไม่แน่นะ ฉันอาจจะขี้เกียจก็ได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอดูดูกันไปก่อนแล้วกันนะ
อ้าว
เอออันนี้พี่อ้ำมีดูดูบทอะไรไว้อยู่ในใจไหม
ก็มีค่ะที่ช่องก็ส่งบทมาให้ดูอย่างเงี้ย เราก็แบบ พูดก็สนุกทุกเรื่อง แต่ก็อยากได้เรื่องที่เรารู้สึกเราชอบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นเรื่องเบาๆก็ได้ ไม่จำเป็นต้องคนคาดหวังว่าอั้มต้องดราม่า หรือว่าต้องแสดงพลังอะไรเงี้ย ซึ่งอั้มไม่ได้อยากอะไรตรงนั้น อยากได้บทที่มันแบบสนุกเหมือนเรื่องจากศัตรูสู่หัวใจว่าสนุกดี
relax เงี้ย
เหมือนมันจะกลับไปกลับมาซ่อนไปซ่อนมา คืออั้มชอบหนังแนวเนี้ยค่ะ
แต่ตอนนี้พี่อ้ำเปลี่ยน
คือไม่ต้องเครียดมาก
เอออยากเป็นแบบเบาสมองบ้างอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ก็อยากเบาสมองแต่ก็ไม่ใช่เบาสักทีเดียวมันก็ต้องมีอะไรนะคะ
เออ เรื่องเรื่องที่ on air อยู่ตอนนี้เห็นว่าถูกแซวด้วยกับบท
ก็พยายาม
love scene ว่าแบบจูบเพลินเลยนะอย่างงี้
เขาก็แซวไปอย่างนั้นแหละค่ะ จริงๆเขาก็ไม่ได้พูดอะไรนอกเหนือจากนั้นหรอก
เขาแซวว่าเขาหึงหวงหรือเปล่า
ไม่ไม่เขา เขาดูอยู่ แป๊บเดียวเองค่ะ
เออช่วงนี้เห็นไอจีตอนนี้พี่อั้มฟิตมากเลยค่ะออกกำลังกาย
สุดๆค่ะ เพราะว่าตอนที่เราทำงานถ่ายละครเนี่ย อ้ำไม่เคยมีเวลาออกกำลังกายเลย นอกจากนานๆจะเดินเร็วทีนึง ซึ่งมันก็ มันน้อยอะเป็นส่วนน้อย ตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าพอมันปิดกล้องไม่ต้องมีภาระอะไรแล้ว
ค่ะ
เราก็มาจริงจังแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากเรามีเทรนเนอร์
สี่ครั้งที่ผ่านมาก็ร่างกายก็ไม่ค่อยดี เดินก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ตอนนี้ว่าปวดขาปวดแขนแล้วนะคะ
เออแบบ
เห็นว่าเห็นว่าในห้องนอนมีทั้งลู่วิ่งมีทั้งปั่นจักรยาน
คือตอนนี้ไม่มีที่เดินนะคะ
เออ
มี ลู่วิ่งก็เอาไว้วางรองเท้าผ้าใบสองคู่
เออ
จักรยานก็เอาไปวางแขวนกระเป๋าที่มันมันตั้งไม่ได้มันล้มก็แขวนนะคะ
อ่า
ตอนนี้ก็เป็นเป็นที่อย่างเงี้ยแล้วค่ะ
เห็นมีแท็กเมย์กับเหมือนแหวนด้วยว่าเออเตรียมฟิต
มี mission อะไรกันไหมคะ
เหมือนแบบข่มข่มข่มอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ท้าดวล
จริงๆแล้วเขาอะไปซุ่มก่อนอ้ำอ้ำมามาทีหลังแล้วเพราะอ้ำมาเวลาถ่ายละครอ้ำทำออกกำลังกายไม่ได้อ้ำจะหงุดหงิด อ้ำจะต้องกินให้เยอะๆให้อ้วนๆในกล้องอ้ำจะอ้วนหน่อยนะคะ
ไม่ควรแล้วเหรอคะ
อ่ะอ้วนขึ้นกว่าแบบ มีช่วงผอมๆแล้วก็จะมีช่วงอวบๆนิดนึงเนี่ยเพราะว่าเป็นช่วงโควิดด้วย ถ่ายช่วงหลังๆเนี่ยเป็นช่วงที่เปิดจากโควิดมาก็จะอ้วนหน่อยค่ะ
แสดงว่าทริปทะเลครั้งหน้านี่แซ่บ
ต้องจะต้องไม่พลาด
กลับมาทวงคืน
ไฟลุกแน่นอนใช่ไหมคะ
ถ้ากล้ามเนื้อไม่ฉีกก่อน รับรองได้เจอชุดว่ายน้ำแน่
เรา แล้วเรากลัวอีกคนไหมกลัวพี่เอไหมเพราะว่านั่นก็
แย่งซีนตลอดนะ
อุ้ย
เออตัวท็อป
จริงๆอ้ำไม่ต้องไปเทรนเนอร์อะไรก็ได้เนาะอ้ำใช้แอปพลิเคชัน ทำได้หลายสิ่งแอปอะไรก็โหลดเข้าไปเขาก็ไม่บอกอ้ำนะว่าพี่เอว่าใช้แอปอะไรบ้าง
ว่าใครคะ
เราก็ไม่มีทางรู้ได้นอกจากเราแบบเราจะได้รับรูปจากเขาซึ่ง รูปเราก็ได้ผ่านการแต่งมาแล้วด้วย แต่งให้ขาดำกว่าปกติ และขาตัวเองขาวเออ
เขากันซีนเราเหรอคะพี่อ้ำ
ไม่เพราะเขาบอกว่าจะได้ดูเป็นฝรั่งคือจริงๆในรูปที่อ้ำลงที่ดูหุ่นดีๆอ่ะจริงๆจะทำให้ผิวดูเป็นแทน
อย่างนี้เราต้องมี
หวั่นใจหวั่นใจกับคู่แข่งคนนี้นะเพราะว่านอกจากแอปแล้วชุดเขาก็แบบว่ามาเต็มไม่สนใจว่าทะเลหรืออะไร
คู่แข่งบอกว่าไม่กล้าไปกับอ้ำแล้วกลัวโดนแกล้ง
อ๋อเราทำเขาไปก็
เราก็ทำเขาไว้เจ็บอยู่เจ็บอยู่แต่ก็ไม่เข็ดนะความรู้สึกก็ชอบ
หนักหนาอยู่เหมือนกัน
พี่อ้ำถามถึงวันเกิดปีนี้หน่อยว่าจะทำบุญ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว แพลนยังไงครับปีนี้
ปีนี้คือเป็นปีที่ ก็อย่างที่ทุกคนทราบเนาะโควิดนะคะเราก็ไม่รู้สึกว่าเฮ้ย ไม่อยากจะไปไหนไม่อยากจะไปสังสรรค์เฮฮากลางคืนกันแล้วคือตั้งแต่โควิดชีวิตอ้ำเปลี่ยนไปอ้ำไม่ค่อยออกนอกบ้านอ้ำอยู่บ้านแต่ปีนี้ก็รู้สึกว่าเอ้ยต้องทำอะไรดีนะก็คิดว่าเราจะไปมอบของมอบเอ่อเงินให้กับมูลนิธิหนึ่ง
อ่าฮะ
ผลสุดท้ายเราเข้าไปมูลนิธินั้นไม่ได้เพราะเขาเพิ่งแจ้งมาว่าปิด ปิดช่วงโควิดห้ามคนนอกเข้าเลยยาวปิดยาวแล้วก็เออถ้าอย่างนั้นเชิญตัวแทนออกมารับของดีกว่าก็เลยเกิดไอเดียว่าเราเปิด ไปจองร้านอาหารเพื่อให้เพื่อนๆมาแล้วก็ให้ตัวแทนมูลนิธิมารับของมอบค่ะ
อืมจริงๆเราเลือกยังไงบ้างครับกับมูลนิธิต่าง
มูลนิธิไหนยังไงอะไร
คือเลือกไปตอนนี้มีมูลนิธิ บ้านกึ่งวิถีออทิสติกแล้วก็ปากแหว่งเพดานโหว่ค่ะ สามที่คือเงินเนี่ยที่ได้มาเนี่ยจากเพื่อนสี่แสนเลย ก็คือบอกในกรุ๊ปอะค่ะเราก็จะมีกรุ๊ปวันเกิดกันก็บอกกันทุกคนก็โอนกันใหญ่เลยโอนโอนโอน โอนมากันเต็มเลยค่ะแล้วก็มีเงินของเราด้วยร่วมไปอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือไม่รับเป็นของขวัญรับเป็น
และของโอ้ยผมไม่ใช่ของขวัญพูดอะไรอย่างนั้น
ของขวัญไม่ติด
ของขวัญไม่ติดจริงๆเราควรที่จะมีน้ำใจเขียนไปในการ์ดว่างดของขวัญแต่เราไม่พูด
อ๋อ
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้เขียนอ๋อ
อุ้ยอุ้ยทำอย่างนั้นไม่ได้เลยนะพูดอย่างนี้เพื่อนได้ยินไม่ได้เลยตัดออกไม่ได้เลยนะ
โอ้ขอโทษที่คำถามผิด
ของขวัญและเงินมาได้เลย
เต็มเต็มคือได้เงินก็เยอะแล้วบางคนโอนสามหมื่นห้าหมื่นบางคนก็ซื้อเสื้อหนาวกันคือไป
ความสุขของเราคือการเก็บ
รวบรวมซื้อเสื้อหนาวซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมก็คือยอดได้ยอดจากเพื่อนอย่างเดียวนะคะสี่แสนกว่าแล้วไม่ได้ยอดจากอ้ำ
แล้วกับปาร์ต้งปาร์ตี้จะมีไหม
ตกใจเลยเมื่อกี้
ปาร์ต้งปาร์ตี้จะมีไหมคะปีนี้
มีแค่แค่สามชั่วโมงเท่านั้นค่ะก็คือกินข้าวเฉยๆดีกว่า
ไม่มีธีมอะไรเหรอคะเพราะคนชอบรอดูธีม
ก็คือแบ่งแบ่งช่วงเวลาสิบโมงถึงเที่ยงเนี่ยเป็นของแฟนคลับ กับเอ่อถวายสังฆทานอัญเชิญพระมาก่อนที่คนจะเยอะก็คือเชิญพระมาแล้วก็ทำพิธีมอบกับมูลนิธิแล้วก็สวดแล้วก็กลับบ้านทันที ก็แบ่งช่วงแฟนคลับกับเพื่อนเข้ามาเพื่อให้คนไม่เยอะเกินไปค่ะ
แล้วของขวัญที่จะซื้อตัวเองมีไหมครับหรือว่า มีหมดทุกอย่างแล้ว
ไม่มีแล้วอยากได้เราก็ซื้อไปตั้งนานแล้วไม่ได้อยากคือตอนนี้ชีวิตเปลี่ยนจริงๆไม่อยากได้อะไรเลยไม่อยากไปไหนเลยไม่อยากทำเอ้ยทำงานก็ได้ <laughs> ไม่อยากได้อะไรเลยอย่างเงี้ย ขอโทษค่ะ
แต่ request ไปบ้างไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ได้อยากได้อะไรจริงๆ
แต่พร้อมแกะของขวัญได้เสมอ ส่งมาเลย
เอออ่ะพี่อ้ำขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งที่ก่อนหน้านี้มีคนมาแบบว่าเอ๊ะสงสัยถึงความสัมพันธ์กับคุณพกอะไรยังไงอยู่ดีเขาไปจับตาอยู่ดีเรื่อง unfollow ไอ จี กันอะไรอย่าง
ไม่ follow กัน
ของปีที่แล้วที่เพิ่งทราบข่าวก็เมื่อปีที่แล้วตอนที่ทะเลาะกันครั้งนู้น
ก็คือเราก็ยังไม่เคยตามเขาเลย
ไม่ไม่เพราะเผื่อเผื่อเลิกคุยกันวันไหนก็คือไม่ไม่ต้องอันแล้วคือบอกว่าเธอเราไม่ตามมันนะอ้วนไม่ตามมันนะเพราะว่าถ้าเกิดเลิกคุยวันไหนก็คือก็ถือว่าให้มันจบจบไปแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว
แล้วแล้ว
ไม่ต้องมาอันเพราะอ้ำมันนิสัยอ่ะคือก็เหมือนนิสัยเด็กอ่ะ ทะเลาะเหรอเออจะอันเออลบรูปก็คือเป็นอย่างเงี้ยคือเวลาคนโมโหมันก็จะเป็นอย่างนี้ก็คิดว่าฉันจะไม่ทำแล้วนะฉันจะไม่มีนิสัยอย่างนั้นอีกแล้วนะอะไรเงี้ย
ก็เลยไม่ตามเลย
ไม่ทำเลยดีกว่าไว้
แล้วคุณพกเขาไม่น้อยใจหรอ
คุณพอเขาเออโอเคอะคะ
เขาไม่น้อยใจหรอ
ก็บอกเขาแล้วนะคะบอกว่าเออก็ขี้เกียจมาลบอายสักอายคนเนาะ <laughs> ค่ะที่ฉันก็อายคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือความสัมพันธ์ก็เรื่องเรื่อยๆเจอกันน้อยลงมากค่ะเจอกันน้อยลงเลยตั้งแต่โควิดบางทีก็สองสามอาทิตย์เจอทีนึงบางทีก็อาทิตย์ละครั้งถ้าไม่ได้เจอกันนะคะ
อ่า
ต่างคนต่างอยู่บ้านเล่นเกมด้วยกัน
อ๋อ
ออนไลน์ค่ะไม่ได้ไม่ได้เจอกัน
แต่ทุกอย่างยังดีอยู่เนาะแฟนๆสบายใจได้
ก็ก็ยังกันเรื่อยๆเลยค่ะ
แต่มันเหมือนยังก็มี moment หวานให้เห็นเรื่อยๆเนาะพี่อ้ำ
อยู่บ้างนะ นานๆทีอะไรอย่างงี้
อืมโมเมนต์หวานหรอไม่ค่อยมีหรอก ไม่ค่อยมีคือเล่นเกมอย่างเดียวค่ะอืม
เออเออ เห็นมีคนจับผิดเรื่องสร้อย เอ พี
ว่าอั้มพัชราภา
คนเขาตีไปให้นะ
อั้มพัชราภา
อ้ำพกเลย ไม่ได้อ้ำซื้อเองเลยไหมคะหรือว่ายังไง
อันพกแม่เหรอ
ซื้อเองค่ะแล้วก็มีที่ร้านให้มา ร้านเนี้ยค่ะ
แต่พอคนตีความผิดเรารู้สึกยังไง
เออั้ม พีก็พัชราภาแค่นั้นเอง
พีพก
พี่พกไปได้ไหมคะ
ก็ก็ได้ได้หมด ไม่กันทั้งบ้านก็เป็น A เอ พี นะบ้านอ้ำอ่ะไม่ไม่เป็นบ้านอ้ำพกหรอไม่ใช่ไม่ใช่เป็น A อั้ม พัชราภาค่ะ
เคลียร์
เคลียร์ไหมเคลียร์นะ
โอเค
อ่า